สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ช่อง Aong231 นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น gameplay ลูฟี่เนื้อนะครับ ก่อน buff นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับใน meta ปัจจุบันนะโอเคผมก็จะเล่น
Okay.
sup สีเงิน 164 นะครับ แล้วก็ได้ tag ทั้งหมด 6 tag ตามนี้เลย โอเคเพื่อนๆก็ไปดูเอานะ โอเค ส่วนเหรียญที่ผมจะเล่นในวันนี้จะเป็นเหรียญฟี่เดสโรซ่านะครับนะ ได้ op ประมาณนี้เลย จะได้เป็นป้องกัน 60% นะครับ แล้วก็เลือด 68% นะครับ แล้วก็โจมตีแค่ 18% นะ ผมจะเน้นถึกนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างบางครับใน meta ปัจจุบันนะ ตัวเรามัน damage แรงอยู่แล้วไง ก็เลยใส่แค่ 18% นะครับนะ ตัวนี้ผมก็จะ boost 3แล้วนะ บอกก่อนเลยว่าถ้าปรับมาผมยัด boost ตันแน่นอนครับ ตัวนี้เพื่อนๆได้เห็นกันแน่นอนนะ boost ตันนะ โอเค อย่าโมช้ากันเลยเราไปลุย gameplay กันเลยดีกว่าครับว่าลูฟี่เนื้อของเราจะเป็นยังไงกันไป โอเคครับ มาเริ่มกันที่เกมที่ 1 นะครับ ต้องบอกก่อนว่าลูฟี่เนื้อเนี่ยจากที่เล่นมานะครับ ข้อเสียหลักๆเลยมีอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกเลยคือ สำคัญเลยคือว่าไม่กันสถานะครับ คือถ้าโดนคู่ซันทีเดียวนี่แบบ เขาตีเรายาวเราตายได้เลยนะ เราไม่กันสถานะนะครับ แล้วก็การออก skill ตอนเปลี่ยนร่างเป็นสเน็กแมนหรือบาวแมนนี้ค่อนข้างช้าครับทำให้ศัตรูสามารถดอนหลบเราได้ง่ายครับนะ มันต้องหลอยๆจริงๆนะครับ จะเล่นก็ต้องยืนแถว2นะครับนะลูฟี่เนื้อเราโอเค ไปก่อนครับคิงคองกัน โหแทบไม่ลดเลยอ่ะโอ้โหดูดิ เบามากครับต้องเก็บแตกก่อนนะโอเคขอรูดแตกหน่อย ดูไม่โดน เอ้ยดอนโอเค หลบได้หรือเปล่าโอเคตีธรรมดาครับตีธรรมดาแรงครับตัวเราโอ้ยดอนไม่ได้ปะโอ้ยได้โอเคสวย ได้อยู่ นี่ไงหมัดงูเห่าต่อยกลับหลังไง อ่ะ เก็บไปหนึ่งว่ะโอเคครับดึงธงหน่อยครับ บอกเลยว่าเราดึงธงเราเด้งเลือดเยอะมากนะแล้วเรามีเหรียญเดดโรซ่าเพิ่มอีก 5% นะโอ้โห นี่ไงเอ้ย ผมมีการตายไม่ใช่เหรอ อ๋อแชงปาดผมโดนแชงปาดโอเค ครับตัวเรามันค่อนข้างแพ้หลายตัวครับนะ เป็นตัวที่แบบว่า ไม่ได้ปรับมานานแล้วอะถ้าบัฟมานี่น่าจะแบบโอ้โหดแน่นอน เพื่อนๆจะได้เห็นคลิปบูตตันแน่นอนครับรอเขาปรับก่อนนะ ตอนนี้เราก็ฝืนเล่นไปก่อนครับก่อน buff มาดูครับว่าที่มันต้อง buff เพราะว่าตัวมันเล่นไม่ได้เลยนะในปัจจุบันนะลอยๆได้อยู่ครับเดี๋ยวเราก็ดูครับเราดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันครับว่ามันเล่นได้ไหมนะ <laughs> มันก็เล่นได้แหละแต่ว่ามันเล่นยากมากนะ โอเคดึงธงครับ เป็นสายวิ่งแล้วก็ดึงธงเร็วนะครับนะ จินเบ จินเบ ไม่พ้นระยะไง โอเคลูดไปหนึ่ง ได้อยู่ครับถึกอยู่นะครับนะ เพราะว่าตัวเรามันแรงอยู่แล้วไง นะผมอุ้ยอ๋อเกือบตุย นะที่ผมใส่ออฟเหรียญมางั้นก็เพราะว่าตัวเรามันแรงอยู่แล้วนะครับนะ อยากให้มันถึกนิดนึงนะไม่งั้นตัวจะบางเกินโอเคดอนได้สวย มีแตกแล้ว ตีธรรมดาก็ได้วะเอาตายนะเอาตายโอเค นี่ไง นายจะยึดธงชั้นอย่างนั้นเหรอ เอ้ยนิกะปะ รอครับรอหลอย รอหลอยนี่ไงไปยัดไปหนึ่งหมัด <laughs> ไม่เข้าเลยครับ เอาไปอีกหนึ่งหมัดโดนปะ โดนแต่ไม่เข้าโอเคดึงธงดีกว่าครับอ่ะรีเลือดแป๊บ โอ้ยเลือดเต็มแล้วตัวอะไร ดอนก่อน
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อย กัดฟันเลยอย่างนี้แรลลี่อย่างนั้นเหรอโอ้ชิลเลยครับแรลลี่โอเคดอนได้ด้วยอย่างนี้สวย อย่างนี้สวยเลย คิงคองกัน นายู เอ้ยโอ้โหเกือบตาย นะถึกยูถึกยู เขาติดบูทว่ะเฮ้ย ชนะอยู่ปะเนี่ย ขออีกหมัดหนึ่ง อ้าวเรียบร้อยเลยอย่างนี้ อุ้ยเอามาจากไหนอะเฮ้ยเพื่อนเรายึดได้โอเค โอ้สวยมากเลยครับตอนนี้ เกือบแพ้ แต่กลับมาชนะได้ไงอะนะครับมาอยู่ที่เกมที่2นะครับนะ บอกเลยว่าเราจะเล่น3ตาติดเลยนะครับมาดูกันว่าจะไหวหรือไม่ไหวนะ โอเคปลดชิวไปแล้วเอายึดธงอย่างนี้อย่างนี้เสร็จเลย ลูดลูด เรียบร้อยครับผมคอมโบเดียว นะถ้ากราฟไม่มีชิวนี่ บอกเลยว่าเสร็จเราแน่นอนครับ หมัดรัวเราทำให้กราฟชะงักนะเฮ้ยชอปเปอร์เอาเรื่องวะ ใครเอามาเล่นวะล่ะ อาการ โอ้ยโอ้ยดอนโหดอนไม่มา คิซารุเอ้ยโอ้ยไหวไหวไหวครับเพื่อนปลดไอ้นี่ไปแล้วออโต้ดอนไปแล้ว คิงคองกันนี่ไงอุ้ยโหกันตายเด้งไปแล้ว ขออีกทีเดียวดอน โอเคโดนได้อยู่เฮ้ย โอ้โหเพื่อนเราเก็บไป2เราเก็บไม่ทันเพื่อนนะครับนะ เดี๋ยวขอดึงธงหน่อย เอ๊เราจะนำอยู่3-2ธงนะครับนะ ไหวอยู่แหละนะ เราระวังคุซันไว้ให้ดีๆครับตัวเรามันแพ้ซีซีนะโอ้โหมาคู่เลยคิงคองกันยัดหน้าไปหนึ่งทีคิวแตกแล้วครับยังไงยังจะยึดอยู่อีกเหรอขอตีหน่อยอุ้ย ถีบคู่ครับ นะแต่ธงนี้เนี่ยต้องยอมให้เขาไปโอเค รอเลย รอเลยครับกราฟผม โหเลือดเขาเด้งว่ะเมื่อกี้เกือบตายนะแต่บูทเขามา skill มา โดดโอเคถ้าเขาไม่โดดนะ บอกเลยต้องมีหน้ายู่อ่ะโอ้ย ได้ตีได้ตี ได้สิอย่างนี้สวยสิ โอ้ยอ้าว ถึงอีก เอายังจะยึดไงเขาคิดว่าเขายึดได้อย่างนั้นเหรอ นายคิดว่านายทำได้เหรอ อุ้ย อะไรวะมองไม่เห็น เมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะ ไปครับ1 นาทีสุดท้ายจะโดน5ธงไว้ เพื่อนเรายึดอยู่ได้อยู่ โอ้แต่ตึงว่ะตอนนี้ตึงมือ โอเคผลักเขาไปก่อน นะครับเข้าธงกลาง ดอนสวย นี่ขอต่อยในช็อปเปอร์โอ้โห เบียงหลบกำแพงพอดีอีก ยิสรุ ขอดอนน้ำแข็งก่อนโอเคสวย นี่ไงจะตายแล้วครับยิสรุ skill มา โหเขาติด boost ว่ะ แย่แล้วอย่างนี้แย่อย่างนี้แย่แล้ว กดไปก่อน auto dodge สองที สองทีเท่านั้น โคตรแรง โอเค10 วิสุดท้ายครับต้องคูซันแล้วครับ เราต้องปกป้อง2ธงนี้ไว้แล้วก็หวังว่าจะมีคนดึงได้ แต่ไม่น่าได้อะเฮ้ย ไอบอลไปก่อนสวยเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับนะ ตัวมันเล่นยากนะครับตัวนี้เนี่ย มาครับเรามาอยู่ที่เกมสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างพูดคุยกันได้นะครับนะโอเคมาเกมสุดท้ายครับ เกมนี้เราต้องชนะ นี่ไง โอ้ย skill ชนพอดีครับ ไม่เป็นไรเรารอรูดไปอีกหนึ่งทีโอ้ครึ่งหลอดแรงอยู่เด้อ ก็แรงอยู่เด้อโอ้โหต่อยไม่ต้องคิดจะรู้ ต้องปลด auto dodge โอเค auto dodge ไม่มีแล้วอย่างนั้นเหรอ อย่างนี้ต้องเสร็จเรา คิงคองกันโอ้โห dodge ได้ไอ้หนุ่ม dodge ได้แต่หมัดเพียวๆเก็บไปหนึ่งแล้ว สวยหมดเลยหมดดงอย่างนี้ยึดธงนะครับ ตานี้มีทรงว่ะตานี้มีทรง ตานี้มีทรงอยู่ คุซัน โอเคคุซันลงมาแล้ว ให้เขา skill ก่อนโอเค skill แล้วต่อยนี่ไงขัด skill เขาได้พอดีครับสวยไม่ได้วาง trap นาย skill หมดแล้วสินะ รูด เพื่อนตีล้ม <laughs> จะรูด หลุดเลยผมเพื่อนตีล้ม โอเคเอ้ยโอ้โหฮาคิตื่น ฮาคิสังเกตตื่นโรเจอร์โอเคสวยโอ้โหโดนแข็ง ดีเกือบแล้วไง เกือบแล้วไง ได้อยู่ได้อยู่ ดีนะเพื่อนช่วยเราได้ครับนะตอนนี้4-1ธงแล้วนะฝั่งเขาน่าจะแบบ อยู่ในเขตอันตรายนะ มันจะเก็บ5ธงได้หรือเปล่า เรียบล้อหลอยเลยจังหวะนี้ล้อหลอยเลยครับยืนแถว2 skill ฟรีไม่มีใครสนใจเรานี่ไง โดนซาโบเก็บไป1โอ้โคตรแรงแรงนะแรงนะ เอเซโต skill ไปแล้วครับ โอ้โหล้ม ล้มพอดีอีก เดี๋ยว โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้วผมตอนนี้ดอน โดนแข็ง ถ้าเวลาไม่หมดนะยังไงก็ตายครับอย่างเงี้ย นะใครเห็นก็ว่าตาย โอเคเพื่อนแบกครับไลท์นิกะหน่อยนะโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปลูฟี่เนื้อใน meta ปัจจุบันนะก่อน buff นะ โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย